ล่าสุดหลายท่านคงได้เห็นแล้วมั้ง TikTok อะไรนะฮอลลาเหรอ เห็นบอกว่าออกมาเปิดเผยชีวิตตัวเองว่าเธอมีแฟนสองคนเป็นฝาแฝดกัน
อืม
โดยทางด้านของน้องฟ้าใช่ไหม
อืม
แฟนเขาก็คือสิงห์กับเสือเอาเปิดไลฟ์สดของเขาเลยครับเปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลย
ครับ อืม
คือต้องบอกว่าอันนี้เหมือนกับเป็นการฉีกกฎ แต่มุมหนึ่งเราก็ต้องยอมรับนะว่าโลกมันมาถึงยุคที่เฮ้ยมันก็ควรจะเท่าเทียมไหม
อืม ครับ
คืออันนี้เนี่ยถ้าไปถามคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ผมว่าโอ้โห สงสัยจะเดือดไม่ใช่สิมันมีคลิป TikTok ด้วย ตอนที่เขานอนอยู่บนเตียงอ่ะ ปรากฏน้องฟ้าเสือกับสิงห์นี่เป็นพี่น้องเป็นฝาแฝดถูกไหม
ใช่ครับ
และปรากฏว่าร่วมหอลงโลงกับน้องฟ้าซึ่งเป็นหนึ่งหญิงกับสองชายมันก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยมันได้เหรอ
อืม อืมนี่อันนี้วันเกิดวันเกิด
มีเสียงไหมหรือเป็นดนตรีเช็คหรือยังเป็นเสียงไหม เป็นเสียงหรือเปล่า
เรา
มีไหมเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะเรา
ไหนดูดิเป็นอะไร
บ้า
อ่ะ
เอาไว้ลึง มา
ดีดนตรีอะไรเลยปิด ประเด็นโทษทีคือดนตรีไม่ได้เลยเดี๋ยวมันมีปัญหาที่กำลังออนอยู่ด้วยนะฮะ
ครับอืม อืม
เอางี้ลีแบบเงียบๆเอาภาพนอนบนเตียงหน่อยเอาเร็วหน่อย
อืม
กี่โมงแล้วเนี่ย ตีหนึ่งละ อ่ะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีหลายภาพมาก
อืม
แล้วมันกลายไปว่าสังคมไทยก็งงมันได้ด้วยเหรอ
อืม
แฝดพี่แฝดน้องมารักผู้หญิงคนเดียวได้เสียคนเดียว
อืม
ด้วยความเคารพที่ผมพูดได้นะเพราะเธอเล่าให้เราฟัง
ครับ
ว่าได้เสียจริงๆนี่ฮะ
อืม
ประเด็นก็คือภาพที่มันออกมาเนี่ย อันนี้รู้สึกจะเป็นการคุยกันใช่ไหมเป็นการคุยกัน แล้วก็มีการพูดถึงว่าเพราะอะไรยังไงที่มาพบรักนี่
อืม อืม
Happy Birthday มีเทียนน้อย แล้วก็มีเทียนใหญ่
ผัดกัน
นี่ก็เขาเทียนเนี่ยเขาถือเค้กมาร่วมกันเทียนเล็กกับเทียนใหญ่เอาจริง
อืม อืม
โอ๊ตภาพที่ถือเทียนเดี๋ยวก็หาว่าพี่พูดกำกวม
ถือเค้กถือเค้กถือเค้ก
เทียนเล็กกับเทียนใหญ่มันมีสองเทียน แม่มันเปิดช้าจริงเว้ย มันไม่ดูนี่อันไหนอันนี้
เออ ผูกโบด้วย
มีเทียนยาวด้วยเห็นไหมนี่
ครับ
คืนนี้ก็แบบ
นี่ผัดกันหอม
นี่ อยากลองสิท่า <laughs> อยากลองสิท่านั่งดูอยู่เนี่ย มีอีกเอาเปิดประมวลเลยประมวลเลยมีอีก
อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เหมือนโอ้โหสังคมอื้ออึงมากนะ
ครับ
คืออย่านี่นะเทียนสองเล่ม
อืม
ไม่ใช่แหละสองเล่มดิ
หลายเล่มอยู่ 8เล่มนั้นน่ะแต่สองคนสองคน
หลายเล่ม นี่จุกอะเอาง่ายคือจุกกินเค้กจุกอะถูกป่ะเพราะกินเข้าไปเนี่ยโดนเข้าไปทีเดียวคือเค้ก
ไม่รู้กี่ปอนด์อ่ะ
คือจุกอะรับรองจุกมีร้องออกเพราะมันอิ่มถูกป่ะเน่แต่ล่าสุดเขาน่ารักนะสองคนก็น่ารักดูแบบผู้ชายแบบซื่อๆอะ
ครับ ครับ
ถือว่าแล้วผู้หญิงก็แบบดูแบบใสๆนี่ฮะแล้วใสๆกับซื่อๆมาเจอกันเนี่ย happy
อืม
นี่ ล่าสุดวันนี้
ครับ
เราก็เลยถามเขาเลย ถามจริงนี่คือคอนเทนต์หรือเรื่องจริงเนี่ย ไม่ต้องเจาะหน้าพวกพี่แล้วเปิดภาพวิดีโอคอลเขาคู่กับคลิปของน้องเขา
อืม
น้องฟ้าหรือน้องชนทิชา น้องน่ารักนะ
ครับ
แล้วน้องก็แบบผมว่าคือการเปิด โลกทัศน์ของผู้ชายเลยว่าเฮ้ยมีอย่างนี้จริงเว้ย
อืม
สวยนะทำมันเล่นไป
อืม
แล้วผู้ชายสองคนน่ะก็แบบซื่อใสมากเลยประเด็นคือถามบอกหนูไปเจอกันได้ยังไงเห็นบอกไปเจอเสือกับสิงห์เนี่ยนะน้องเล่าให้ฟังว่าน้องฟ้าทำงานร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟเดือนมิยอ68เสือกับสิงห์มากินข้าวและฟ้าก็ไปเสิร์ฟระหว่างที่นั่งโต๊ะกันนั้นก็ปรากฏว่ามีการขอเบอร์ฟ้า ทีนี้เนี่ยก็เห็นบอกว่า เอ็งจะเอาไปทำไมเอ็งแก่แล้ว เอาให้ไอ้แปดสิ
คือมันมีพี่คนนึงที่เขาเหมือนทำนองว่านั่งอยู่ในโต๊ะนั้นแล้วก็มีแฝดนั่งอยู่ด้วยพี่เขาก็เลยบอกว่าเหมือนขอเบอร์ผู้หญิงคนนี้ก็คือเบอร์น้องฟ้าเหมือนทำนองเหมือนจะจีบแต่ปรากฏว่าพี่คนนึงก็เลยทักบอกว่าเอ้ยเองจะเอาไปทำไมคนขอเบอร์จะเอาไปทำไมแก่แล้วให้ไอ้แฝดไปสิ
อะไรอ่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของเอาเบอร์น้องฟ้าไปให้กับแฝด
ก็คือเสือกระสิง
อ่า
และหลังจากนั้นเห็นบอกตอนแรกเนี่ยฟ้าเขาบอกเขาไม่ได้สนใจเลยนะ
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีการโทรมา
อืม อืม
จนผ่านไปสักพักหนึ่งคู่แฝดก็มาร้านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คู่แฝดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
อืม
พอกลับบ้านไปเขาก็ทักมาว่าสวัสดี
อืม
โดยมีการทักมาคนละลายในเวลาเดียวกัน
ใช่ครับ นี่
พี่ทักสวัสดีจ้าน้องก็ทักผู้หญิง
อืม
คุณผู้ชมฮะ โอ้ย
วันเดียวกันด้วย
แสดงว่าเขาเลงแล้ว
อืม
อ่ะพี่ชอบใช่ไหมอ่ะน้องก็ชอบ เดี๋ยวรอเลยปะ พี่ก็ทำอะไรกันวะเนี่ยบนเตียง
เขาคลิปนี้น่าจะเขาน่าจะถามสองคนว่าทำไมถึงแบบยอมอยู่กับเขา
มีเสียงดนตรีไหมถ้าไม่มีอันนี้เปิดได้ มีหรือเปล่า อันนี้พวก
อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตี 4แฟนตื่นพอดี แต่ว่าตัวเองยังไม่นอน เราจะมาสัมภาษณ์แฟนกันนะคะ
แป๊บนะหลีเสียงนี้หลีเสียงหลีเสียง หนูนอนอย่างนี้เหรอจ๊ะตีสี่แหมเซ็ตหน้าผมเนี่ยหนูชุดนอนเหรอจ๊ะ
น้อง น้องเพิ่งเลิกงาน
อ๋อน้องเพิ่งเลิกงาน
นะปกติน้องทำงานเลิกเช้า
อ๋อแต่แฟนเพิ่งตื่น
แฟนเพิ่งตื่นแฟนอยู่บ้าน
อ่ะต่อที่เปิดเสียงต่อนิดนึงเปิดเสียงต่อหน่อย
แต่ว่าตัวเองยังไม่นอน เราจะมาสัมภาษณ์แฟนกันนะคะ ค่ะ คนนี้ อย่าอ้อมค้อมนะ เขาจะถามว่า ทำไมเธอถึงยังอยู่กับเขา
อยากอยู่ด้วย
ฮะ
อยากอยู่ด้วย
อยากอยู่ด้วย
อืม
อยากอยู่ด้วย อีกคนละอะ
รัก
ฮะ
รัก
รัก
อืม
ไม่รักพ่อแม่อะ บ้านไม่มีอยู่อ่ะ
แหมสวยเลือกได้คุณผู้ชมฮะสวยเลือกได้ นี่เอาสั้นๆ
ครับ
ปรากฏว่าทั้งพี่ทั้งน้องทักมา
อืม
ตอนนั้นก็ฟ้าก็บอกตอนแรกก็ไม่ได้ชอบใช่ไหม
ครับ
ก็ตอบเป็นมารยาทสักพักหนึ่งฟ้าเริ่มรู้สึกว่า คือคุยกับทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ย
อืม
เขาเรียกทำไมนะ
คือเหมือนเขาบอกว่าก็คือตอบเป็นมารยาทนั่นแหละแต่พักหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสองคนนี้เนี่ยเขาทักมาเหมือนทำนองว่าทักมาทั้งคู่เลยแล้วเหมือนจะชอบเราคนเดียวกันหรือเปล่าแล้วเราจะเอายังไงวะอะไรแบบเนี้ยในส่วนตัวที่ฟ้าคิดฟ้าก็เลยบอกเอางี้ดีกว่า ขี้เกียจจะตอบแล้วเดี๋ยวต้องตอบไลน์นี่ทีตอบไลน์นี่ทีเปิดกลุ่มเลย เปิด แชทกลุ่มไม่ใช่
Open Chat ขึ้น Open Chat ดิเอา Open Chat PhuttaTalk ขึ้นมาหน่อยเอาเร็วๆเอโอ๊ตไว้หน่อย ขึ้นมาบ้าง
อืม
เวลาเผื่อ แต่อันนี้ของเราเนี่ยของเราก็กลุ่มเหมือนกันแต่ของเรากลุ่มคุยกันอย่างเดียวปรากฏว่ารวมกลุ่มเลย
อืม ครับ ครับ ใช่ก็เลยเปิดกลุ่มเป็นแชท3คนแล้วก็เลยเอาลากทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาอยู่ทั้งเสือทั้งสิงห์มาอยู่กับน้องฟ้าเลยแล้วก็
โอ้โห
อ่ะคุยกันทีเดียวให้มันจบ
แล้วยังไงต่อ
ก็เลยได้ทักทายแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆปรากฏคุยกันมาเกือบ2เดือนนะฮะ ฟ้าก็บอกรู้สึกโอเคมากเหมือนเขายอมเราทุกอย่างทำให้เราใจอ่อนเรารู้สึกว่าสองคนนี้เป็นคนที่น่ารักช่วงแรกๆเนี่ยทำทุกอย่างเหมือนแฟนหมดเลยนะเขาเองเนี่ยยังเขาบอกตอนที่ยังไม่ขอเราเป็นแฟนเนี่ยเขาคือทำดีมากคือเรายังเคยพูดเลยบอกว่าพวกเธอจะมามัดมือชกเราแบบนี้ไม่ได้นะพวกเธอจะมาเป็น
เฮ้ยแต่สวยนะ
แบบเป็นแฟนเราเนี่ยโดยไม่ได้ขอไม่ได้นะปรากฏว่าสองพี่น้องนี้ไม่รู้เขาไปคุยกันอีท่าไหนทำอย่างกับเหมือนบทละคร
โอ้ยดูแล้วปากเพเยอตามเลย เม้มตามนะ คืนนี้แหละ
อืมครับ
นี่
อืม
แหมปากมันดูคลิปอย่างนี้มันเผลอไปนี่แบบ มันจะแบบไปของมันเองอ่ะนึกออกป่ะ
จบคลิปแล้วมันเกิดอะไรก่อนต่อ
คุณผู้ชมฮะ จบคลิปก็ปักเทียนไง
กิน
ก็กิน
เค้กเออ
นี่
ครับ
รับรองละเลงเลยอย่างเงี้ยละเลงเลย ล่าสุดเนี่ย
ครับ
เห็นบอกว่าก็เลยบอกเธอจะมาให้มือชกไม่ได้เธอต้องขอเราเป็นแฟนให้ได้
อ่า ถูกต้องสองคนเองเนี่ยเห็นบอกว่าเขาก็พร้อมกันทั้งสองคนเลยนะ วิดีโอคอลมาเป็นวิดีโอคอลกลุ่มนี่แหละแล้วก็เขาก็พูดคล้ายๆบทละครเลยฟ้ายังจำได้แม่นเลยวันที่เขาขอฟ้าเป็นแฟนบอกว่าผมว่าเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับเราเป็นแฟนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าทั้งพี่น้องพูดไม่เก่งจนในที่สุด1
อืม
สิงหา 68ใช่ไหมมีโอกาสเนี่ยไปบ้าน
อืม
ของฝ่ายชาย
ครับ
คือเอาจริงเขาบอกเขาไม่สนใจเลยนะบ้านฝ่ายชายเนี่ยแบบเป็นคนแก่
อืม ครับ
แล้วน้องเองเนี่ยก็พาผู้ชาย มาแนะนำตัวด้วยป่ะ
คือไม่คือเขาอะไปนอนบ้านผู้ชายก่อนตอนแรกไปอยู่บ้านผู้ชายเลยคุณที่ผู้ชายเนี่ยก็คือบ้านผู้ชายมีคนแก่อยู่อายุประมาณ70กว่า
เอ้า โอ้ ก็มีคนเมา
มันก็มีคำพูดชาวบ้าน
แต่ไม่ต้องสนใจก็เขารักกันนะถูกไหมเอาผู้ชายทำไมมีได้ตั้งเบอร์1เบอร์2แล้วผู้หญิงทำไมจะมีไม่ได้
อืม อืม ครับ
ตอนแรกก็กลัวว่าคนจะนินทาแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งพ่อแม่น้องแฝดเริ่มรับได้
อืม
และเอ็นดูน้องฟ้าคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วถูกไหมฮะเพราะเขารู้แล้วว่าน้องฟ้าคือแฟนของแฝดเสือกับแฝดสิงห์ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ตลอด6
อืมครับ อืม
เดือนราบรื่น
อืม
เห็นบอกว่าเอาจริงเรารักกันด้วยความถูกต้องเรา3 คนไม่ต้องมีใครเจ็บง่ายๆเจาะมาตรงนี้ก่อนเจาะมาตรงนี้นี่ฮะ เบื้องต้นเลย
อืม
ไม่มีวันคู่วันคี่
ครับ
พร้อมก็มาพร้อมกันหมดเลย3 คนเตียงเดียวกัน
อืม
โอ้โห
ไม่มีปัญหาเรื่องหึงหวง
ไม่มีเลย แม่หลับตาแล้วนึกภาพไม่ออกเลยนี่ฮะ
ไม่ต้องน้อยใจไงเขาบอกไม่ต้องน้อยใจกันที่เกิดขึ้นเลยสักครั้งหนึ่ง
ก็จริงนะของน้องและที่สำคัญก็คือ ฟ้าไม่ได้เลือกว่าจะมีใครก่อนใครหลังเสือกับสิงห์มาพร้อมกันอีกอย่างฟ้าไม่ได้เป็นคนจีบเขาเขาเป็นคนมาจีบแสดงว่าพี่น้องก็แสดงเจตจำนงอยู่แล้วว่าเขารักผู้หญิงคนนี้
อืม อืม ครับ อืม
ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตัวฟ้าไม่ได้ใส่ใจคำพูดคนอื่นเพราะบางคนพูดในแง่ลบเราไม่ได้สนใจเรา happy ที่เรามีกัน3คนขอแชทดิไอจะเปิดอะไรแชทให้ดู
ครับ ครับ มันมีแชทข้อความวันที่เขาทักกันมานั่นแหละก็ที่บอกว่ามาเจอกันครั้งที่2ที่ร้านเสร็จสับปุ๊บเนี่ยเสือสิงห์เขาคงมีเบอร์ฟ้าอยู่แล้วก่อนหน้านี้เจอกันครั้งแรกยังไม่ทักมารอบ2ที่มาเจอกันที่ร้านเนี่ยปรากฏมันมีแชทอยู่แชทหนึ่งครับเป็นแชทข้อความเสือกับสิงห์ทีมงานเสือกับสิงห์มันจะมีเขียนเอาไว้เป็นแชทหน้าตาดำๆเลยวันนี้น้องฟ้าเขาส่งมาให้เขาเก็บไว้ให้นี่9กรกฎาคม
อุ้ยทักพร้อมกันเลยอ่ะ
ซ้ายคือเสือขวาคือสิงห์ครับ เสือทักแบบ say hello ส่วนสิงห์เนี่ยก็บอกสวัสดีครับนี่
โอ้โหพี่น้อง
5 ทุ่ม 50 นาทีอ่ะ
นี่สุดๆเลย
ใช่ครับ
และมันมีเขาเรียกอะไรนะ
มีภาพตอนเขารับปริญญาด้วยนะ
จริงป่ะ
ใช่ครับที่เขาหอมแก้มกันอ่ะก็คือไปรับปริญญาสองพี่น้องนี้ก็ไปร่วมยินดีกับน้องฟ้าด้วยแล้วก็ไปกันทั้งสองคนนั่นแหละนี่
ไหนดูหน่อยสิ คือเอาจริงเราเคยเห็นสังคมผู้ชายที่มีภรรยาด้วยความเคารพคือแตกกอใช่ป่ะที่มีภรรยาจำนวนมากหรือบางคู่อ่ะเขาก็มีภรรยา2
ครับ
3 4 คน5 คนเนี่ยนะฮะเขาก็อยู่รวมบ้านกันได้เพียงแต่วันนี้เราเปลี่ยนบริบทไง
ครับ อืม
คราวนี้คือผู้หญิง
อืม
แล้วสังคมบอกหูรับไม่ได้เลย แล้วทำไมมีผู้ชายเวลามีเมีย2 3 คนน่ะ
อืม
แล้วปรากฏสู่สังคมอ่ะ เขาอยู่กันแล้วก็มีความสุข
อืม
แต่แปลกไอ้คนที่ไม่มีความสุขคือไอ้คนที่เสพคือคนที่ดู
อืม
พูดไปแบบนี้เดี๋ยวคนหัวโบราณก็จะมาด่าผมอีกเนี่ยนะแต่เขาบอกเขาไม่สนถูกป่ะเขาไม่สนอยากนินทาก็นินทาไปอ่ะเอาไปว่าเสือกับสิงรักเขาก็แล้วกัน
ครับอืม อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
จะนอนก็นอนร่วมกันเลย 3คนไม่ต้องจินตนาการเยอะก็พร้อมกันเอาง่ายๆเขาบอกคือว่า
อืม อืม ครับอืมใช่
มีเสียงเขาด้วยใช่ไหม
มีเสียงฟ้า
อ่ะลองฟังเสียงฟ้าหน่อยฮะ
บ่อยๆได้เจอที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มใจอ่อน แต่ตอนนั้นก็เอ๊ะแบบ อ้าวสมมุติถ้าเราชอบผู้ชายคนเดียวกันเราก็ต้องบอกกันว่าเฮ้ยมึงจะคุยเหรอถ้ามึงจะคุยกูจะไม่คุยถูกไหมคะ นั่นใช่ฟ้าก็ว่าทำไมยังคุยกันทั้งสองคนเลยทำไมไม่มีใครแบบไอ้นั่นเลยประมาณนี้ค่ะ และทีเนี้ย เราดูที่การกระทำมากกว่าค่ะแบบเราไม่ถามเลยเราดูการกระทำมากกว่าพอมันเหมือนทำทุกอย่างเหมือนเริ่มแฟนเข้าไปทุกวันแล้วฟ้าก็บอกว่าเนี่ยพวกเธอนะจะมามัดมือชกฉันไม่ได้นะจะมาแบบเป็นแฟนฉันเลยไม่ได้นะพวกเธอต้องขอเป็นแฟนฉันแบบยังเป็นทางการนะอะไรประมาณนี้ค่ะเขาทั้งสองคนก็เลยขอฟ้าเป็นแฟน ตอนนั้นโทรมาค่ะวิดีโอคอลกลุ่มกันแล้วก็แบบด้วยความที่แฟนของฟ้าไม่เคยมีแฟนทั้งสองคนไม่เคย มีผู้หญิงไม่เคยคุยกับผู้สาวอะไรเงี้ยผู้ชายบ้านๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบเขินและพูดเหมือนในละครอ่ะ เขาพูดเหมือนในละครแบบโอ๊ยเธอเราก็คุยกันมาได้สักพักแล้วนะเธอเป็นแฟนกับเราไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วฟ้าก็บอกว่าอุ๊ยก็เจอกันบ่อยอยู่ทำไมต้องมาโทรคอมาขอเป็นแฟนก็ขอต่อหน้าสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่และทีเนี้ยพอมีโอกาสได้เจอกันต่อหน้าเขาก็เลยขอเป็นแฟนฟ้าทั้งสองคนเลย เราอยู่ด้วยกันแรกๆเราไม่ได้แยกห้องไม่ได้มีแบ่งว่าคนนี้วันไหนคนนี้วันไหนเราไม่ได้แบ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วจนถึงปัจจุบันเราก็เลยเป็นความเคยชินที่เวลาเรานอนพร้อมกันทั้ง3คนถึงจะมี2ห้องเราก็นอนด้วยกันทั้ง3คนจนถึงปัจจุบันค่ะไม่มีแบ่งแยกก็ happy ดีทั้ง3คน happy ดีไม่มีการแบ่งแยกในเรื่องอะไรต่างๆไม่มีการต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามีแฟน2คนหรือถ้ามีแฟนเพิ่มนะคะฟ้าก็ไม่ยอมเนาะเพราะว่าฟ้าไม่ได้แบบ ทำให้เขาเจ็บอะที่นึกออกไหมคะฟ้าไม่ได้แบบไปมีคนหนึ่งก่อนแล้วแบบเธอขอมีแฟนอีกคนเอามาจีบฟ้าเองและเข้ามาพร้อมกันทั้งสองคนเลยนั่นแปลว่าเขายอมรับได้เขาโอเคตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่มีใครเจ็บช้ำน้ำใจทั้งสามคนใช่ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่า
คืออ่ะผมอันนี้กลับมาตรงนี้หน่อยกำลังจะบอกว่าถ้าพูดถึงความเป็นจริงอ่ะ ถ้าผู้ชายมีเมียได้ถูกป่ะ
อืม
แล้วเป็นข่าวอ่ะแล้วผู้หญิงเขาจะมีผัวไม่ได้เหรอถูกป่ะ
อืม
เอาวิดีโอสิเอาวิดีโอตอนเขากำลังจะปักเทียนกันน่ะ
อืม
เนี่ยฮะ นี่ล่าสุดไอ้เนี่ยเล่าดิถ้าท้องจะทำยังไง
ครับ ก็ถามฟ้าบอกฟ้าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีชีวิตคู่ครอบครัวกันมาแล้วเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาฟ้าจะรู้ได้ไงว่าคนเสือหรือสิงห์จะเป็นพ่อเขาบอกโอ๊ยเรื่องนั้นไม่ได้กังวลก็ถ้าวันหนึ่งท้องก็ท้องแล้วพอคลอดออกมาก็เดี๋ยวตรวจ DNA ลูกเอาว่าสรุปแล้วเนี่ยลูกในท้องเป็นลูกเสือหรือลูกสิงห์เรื่องนั้นไม่ได้กังวลอยู่แล้วนี่อันนี้เขาบอกมาแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เสือกับเสียงอายุเท่าไหร่วะน่ายังหนุ่มๆอยู่เลยนะ
20ถ้าเราไม่ผิด20นะครับ
20 นี่ โอ้โห
อืม
แล้วดูแบบผู้ชายมันก็ซื่อๆ
อ่ะ 23 23
23นะแล้วน้องอ่ะ
ใช่น้องฟ้า24ครับ
อ๋อนี่ฮะ
อืม
ก็พอกัน แต่เขาแสดงว่าเขาพร้อมจะแบบมีลูกใช่ป่ะเพราะเขาบอกเขาไม่ได้ติดใจ
อืม อืม
คือไม่ได้ติดอะไรถ้าอยากท้องก็คือท้อง
ครับ
นี่ฮะ ก็แปลกดีวันนี้ลืมจังเลยลืมถามคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์
อืม
ผมอยากฟังความคิดคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์จังเลยว่าจะมองยังไง
อืม
นี่ฮะ อ่ะนี่ เขามีเปิดกลุ่มอะไรป่ะไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
เขาเปิด OnlyFans ป่ะ
ไม่
เอาไม่มี <laughs> กลับมาตรงนี้จบฮะ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมเด็ดดินทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง